เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ 17 มิถุนายนที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวช สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย สร กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะมีการเปิดประเทศภายใน 120 วันว่ายังจะเชื่อพลเอกประยุทธ์อีกหรือ ไม่มีใครเขาเชื่อหรอกทุกวันนี้มีเรื่องโกหกหลอกลวงประชาชนอยู่เรื่อย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็ประกาศว่าปีนี้เป็นวาระแห่งการปราบทุจริตพลเอกประยุทธ์พูดตั้งแต่ปฏิวัติพูดมาทุกปีและการทุจริตก็มากขึ้นตั้งแต่แต่งเพลงขอเวลาอีกไม่นานจะคืนความสุขให้ได้หรือไม่ความสุขเจ็ดปียังไม่พอใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นที่วางกรอบเวลาอย่าไปสนใจเลยไม่มีทางทำอะไรได้หรอกกฎหมายสักตัวยังไม่รู้เลยทำอะไรก็ผิดผิดตลอดเมื่อถามว่าหากทำไม่ได้ตามกรอบระยะเวลา 120 วันพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกใช่หรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าควรจะไปตั้งนานแล้วเรื่องลาออกคงไม่มีใครไปจับมือให้เขาเซ็นใบลาออกหรือจับปากให้พูดว่าลาออกได้หรอกอยู่ที่ตัวเขาว่ามีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติมากน้อยแค่ไหนไม่รู้หรือว่าตอนนี้คนเขาไล่กันทั้งประเทศถามต่อว่าแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่ายิ่งไล่ก็จะยิ่งต่อสู้ต่อไปพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าก็เป็นอย่างนี้แทนที่จะสำนึกว่าคนเขาเกลียดเขาชังคิดว่าตนเองมีอำนาจมีสวสองร้อยห้าสิบคนสนับสนุนอยู่